สวัสดีครับ ผมนายศุภชัย ต๊ะ ช่างยนต์ DVE B เลขที่ สิบ L สิบสอง ครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องนาฬิกาทรายนะครับ เวลาที่มีจำกัดเหมือนนาฬิกาทราย ที่ทรายนั้นค่อยๆไหลลงสู่ที่ต่ำในไม่กี่วินาที เม็ดทรายจำนวนมากก็จะเทจนถึงก้นถ้วยได้สำเร็จ เปรียบเสมือนกับชีวิตคนเรา ที่ทุกคนมีเวลาเป็นของตนเอง มันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะสามารถใช้เวลานั้นได้อย่างประสิทธิภาพหรือเปล่า บางคนคิดว่าเวลาเป็นของหาง่าย ส่วนบางคนก็คิดว่าเป็นเวลาหายาก แตกต่างหลากหลายกันไป เรื่องของเวลานั้นไม่สามารถไปบังคับอะไรได้ ก็เพราะมันคือเวลา ในขณะที่เรายังมีเวลาให้ทรายไหลลงมาสู่ก้นถ้วยนั้น เราก็ต้องทำให้ดีที่สุด ให้สมกับเม็ดทรายที่มันจะดำเนินต่อไปอย่างไม่ลดละเลิก และการมองดูนาฬิกาทรายนั้นทำให้ผมได้คิดอะไรได้หลายอย่างของในชีวิต เวลาไม่เคยหยุดเดิน วันหนึ่งเราทุกคนก็ต้องจากโลกนี้ไปแล้ว การที่เราให้ทรายมันไหลลงไปเรื่อยๆ มันจะคุ้มค่ากับการเกิดมาเป็นมนุษย์จริงๆ หรือมีเงินทองเกียรติยศ และชื่อเสียง วันหนึ่งผู้คนมากมายก็จะลืมเลือนไป คงเหลือแต่คุณภาพความดีที่คุณได้ทำไว้แค่นั้น ถ้าหากวันๆคุณไม่เคยทำความดีหรือไม่เคยคิดที่จะทำอะไรเลย นั้นก็คือคุณเสียเวลานั้นไปที่ใช้ในชีวิต เสียเวลาที่เกิดมามีความคิดออกเสียงเขียนได้ นั้นก็เปรียบเสมือนนาฬิกาทรายที่มันให้ความยุติธรรม วันนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าจะใช้เวลาไปกับอะไร ครับผม ครับ ทุกวันจะหมดไปอย่างไร้ค่า หากการกระทำนั้นขาดความหมายวันแท้จริง ครับผม ผมครับ